ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งไทยนะครับวันนี้สมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยได้มีการประชุมคณะกรรมการครั้งที่ 13 ประจำปี 2566 นะครับ วันที่ 16 ธันวาคม 2566 ณ โรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรังนะครับซึ่งการประชุม ของคณะกรรมการได้มีประเด็นที่พูดคุยกันหลายๆเรื่องนะครับเนื่องจากสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยจะกำหนดการประชุมใหญ่ในปี 2567 เนื่องจาก สมาคม มีวาระการดำรงตำแหน่งครบวาระในวันที่ 31 ธันวาคมนี้จะได้มีการเตรียมการประชุมใหญ่ที่จะสรุปประเด็นต่างๆเสนอต่อสมาชิกต่อคณะกรรมการในที่ประชุมใหญ่ในวันที่ 26 มกราคม 2567 ณ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในส่วนวันนี้ได้มีการหารือพูดคุยเรื่องต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรในฐานะที่สมาคมเครือข่ายเป็นองค์กรภาคเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งไทยหลายๆจังหวัดหลายๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นชมรมสหกรณ์สมาคมกลุ่มเกษตรกรนะครับที่เป็นสมาชิกหลายๆท่านก็ได้ให้ความเห็น เสนอแนะตามระเบียบวาระที่เราดำเนินการประชุมกันโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการบริหารภายในที่จะเป็นแผนแนวทางการดำเนินการในปี 2567 หรือปีต่อๆไปในระยะสั้นและระยะยาวซึ่งจะสรุปประเด็นเสนอต่อสมาชิกในวันประชุมใหญ่ด้วยในแผนต่างๆที่จะรับการ มอบหมายให้ คณะกรรมการได้ไป ลำดับเตรียมการในการดำเนินการร่วมมือกับองค์กรภาคส่วนอื่นๆในการจัดทำแผนที่จะขับเคลื่อนดำเนินการ กับองค์กร ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาคราชการภาคเอกชนหรือภาคประชาสังคมนะครับว่าเราจะมีการดำเนินการอย่างไรบ้างในการที่จะให้เกษตรกรสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตการเลี้ยงกุ้งได้ในเรื่องของอาหารกุ้งเรื่องของลูกพันธุ์เรื่องของพลังงานต่างๆนะครับซึ่งเมื่อตอนเช้าเนี่ย ผมเองในฐานะนายกสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยได้นำเสนอประเด็นว่าค่าไฟฟ้าซึ่งเป็นค่าพลังงานที่ใช้ในการเลี้ยงกุ้งประมาณเกือบ 20% ของต้นทุนทั้งหมดทำอย่างไรในขณะที่รัฐบาล จัดเก็บค่าไฟอยู่ประมาณ หน่วยละยูนิตละประมาณเกือบ5 บาทนะครับจะสามารถลดลงมาเหลือสัก3.50 บาทได้หรือไม่อย่างไรจะมีนวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรบ้างที่จะมาช่วยเกษตรกรและก็เป็นพลังงานสะอาดที่จะช่วยให้เกษตรกรได้ลดค่าใช้จ่ายและก็ผลิตกุ้งอย่างมีคุณภาพได้นะครับก็เป็นประเด็นที่เราพูดคุยกันในเรื่องของการส่งเสริมการผลิตกุ้งก็เช่นเดียวกันว่าในด้านวิชาการที่เรามีกลุ่มองค์กรทั่วประเทศจัดสัมมนาแล้วเกิดประโยชน์ในการนำเสนอให้เกษตรกรได้เรียนรู้ซึ่งใน เดือนมกราคม 2567 ที่จะมีกิจกรรมงานวันกุ้งชมรมท่าทองจะมีประเด็นทางเลือกวิชาการต่างๆมากมายซึ่งคุณยุทธนารัตโนซึ่งเป็นอุปนายกสมาคมเครือข่ายจะมีการนำเสนอการเลี้ยงกุ้งที่ใช้หอยแครง มาเป็น ตัวเลือกหนึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งที่จะช่วยให้เกษตรกรได้สนใจมาศึกษาเรียนรู้และก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้นะครับ ในเรื่องของ การส่งเสริม การตรวจวิเคราะห์โรคนะครับที่เป็นปัญหาที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับเกษตรกรว่าเราจะ ดำเนินการอย่างไรให้ห้องปฏิบัติการของราชการนั้นสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพบริการสาธารณะให้กับเกษตรกรในการตรวจวิเคราะห์โรคนะครับได้มากขึ้นคัดกรองโรคได้มากขึ้นมีงบประมาณเพียงพอสามารถที่จะให้เกษตรกรสามารถ walk in เข้าไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะกำหนดไว้ในแผนที่จะไปผลักดันร่วมมือกับองค์กรราชการโดยเฉพาะกรมประมงซึ่งจะต้องเปิดเวทีให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งได้พูดคุยได้นำเสนอแผนงานหรือแก้ไขปัญหาหรือจะพัฒนาเกษตรกรโดยเฉพาะคณะกรรมการบริหารจัดการห่วงโซ่การผลิตกุ้งทะเลและผลิตภัณฑ์นั้นสามารถที่จะให้ดำเนินการได้โดยเร่งด่วนเนื่องจาก ขาดการประชุมประเมินสถานการณ์ ของการเลี้ยงกุ้งของอุตสาหกรรมกุ้งมาเป็นระยะเวลา ยาวนานถึง7เดือนแล้วนะครับก็ต้องเร่งด่วนที่จะทบทวนต่างๆในการที่จะประเมิน ผลกระทบผลได้ผลเสียของระบบการออกหนังสือกำกับการซื้อขายสินค้าสัตว์น้ำหรือ APD FAPD ซึ่งเป็นข้อกังวลกังขา ทบทวนในเรื่องของการอนุญาตให้มีการนำข้าวกุ้งมาแล้วมีผลกระทบต่อราคากุ้งในประเทศว่าที่เหมาะสมนั้นควรจะเข้ามาช่วงไหนเท่าไหร่อย่างไรก็เป็นประเด็นที่จะให้สมาคมเครือข่ายได้ไปพูดคุยกันในโอกาสที่เรามีเวทีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นแนวทางต่างๆที่สมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยได้หารือกันในวันนี้นะครับก็ต้องให้ความมั่นใจและก็ยัง ให้ความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกทั่วประเทศว่ายังมีองค์กรภาคผู้เลี้ยงที่ยังใส่ใจและก็ตั้งใจที่จะดำเนินการให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไปนะครับจะได้รับผลประโยชน์มากน้อยขนาดไหนก็เป็นเรื่องที่จะต้องช่วยกันเสนอแนะช่วยกันออกความเห็นช่วยกันคิดเห็นนะครับในโอกาสจะถึงปีใหม่นี้ก็ขออนุญาตที่จะอำนวยอวยพรเพิ่มกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มีกำลังกายกำลังใจที่จะต้องต่อสู้ กับปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาทั้งหมดและก็ให้มีความอำนวยชัยโชคดีในปีใหม่ 2567 ด้วยต้องถือโอกาสนี้มาสวัสดีปีใหม่ด้วยครับขอสวัสดีครับ